สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับลุงโทนครับ ช่อง Old Man Can Do นะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นสเก็ต ฝนตกทุกวันเลย แล้วก็พอไปเล่นก็ไม่สนุกอะเนาะ ก็เลยวันนี้ก็พักผ่อน ไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่บ้าน พอดีวันนี้ มันมีเพื่อนเพื่อนลุงเขาส่ง ลูกชิ้นไก่มาให้ ลูกชิ้นไก่ Keto โอ้ Keto คืออะไรลุงยังไม่รู้แต่ว่าถ้าที่ได้ยินมา Keto คือเขาจะไม่กินแป้ง อะไรพวกนี้นะฮะลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นแบบ อกไก่ที่แบบว่า มีแต่เนื้อล้วนๆเลย เนื้ออกไก่ไม่รู้เดี๋ยว ลองดูว่าเราทำอะไรกินได้บ้างนะ มันน่าจะอร่อยแหละ น่าจะลองดูก่อน เพราะว่า วันนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยววันนี้ Old Man Can Do เข้าครัวหน่อยทำกับข้าวกิน นะ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายสเก็ตก็เดี๋ยวทำกับข้าว โอเค ตามไปดูกันครับ นี่แน่เป็นไงบ้างนี่มาดู นี่ครับ ลูกชิ้นที่เพื่อนลุงส่งมาให้ ลูกชิ้นไก่อกไก่ Keto นะ น่าเป็นลูกชิ้นที่มาไม่มีแป้งอะ่ะ เนื้อล้วนๆเลยลุงหั่นไว้แล้ว แล้วก็นี่เครื่องปรุง พริกกระเทียม แล้วก็กะเพรานะจัดจ้านนะนี่น้ำปลา ไม่เหมือนยี่ห้อนี้นะ เขาว่าจะทำอาหาร Keto ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่า ปรุงเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ ใส่จาน โอ้ น่ากินเลยครับ เรียบร้อยครับ กะเพรา ลูกชิ้น Keto เดี๋ยวรอข้าวสวยสุกแป๊บหนึ่ง แล้วไปกินกัน อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้เรื่องเลย ลุงไม่รอแล้วข้าวสวยไม่น่าจะทัน เดี๋ยวลองชิมดูเลยแล้วกันนะ ว่าที่เราทำจะอร่อยไหมบ้านๆ เป็นที่ถามชิ้นเลย มันเด้งนะ มันแน่นอ่ะ เนื้อมันแบบไม่ซุยแบบ เหมือนลูกชิ้นแป้งทั่วไปอ่ะเหมือนเนื้อมันแน่นจริงๆ เหมือนไส้กรอกไก่เลยแบบโอ้โห เนื้อทั้งนั้นเลยดูดิ เนี่ยเคี้ยวยังแบบยังกรอบยังแบบอยู่ในปากเลยยังแบบว่าเด้งเด้งอยู่เลยอ่ะ ใครสนใจนะเดี๋ยวลุงก็ทิ้ง เฟซบุ๊กไว้เขาติดตามข้างล่างนี้นะ ลองมาดูไปตำกันอร่อยจริงเชื่อลุง วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายแฮ่